โอ้ แตก <laughs> ทุกเมตร สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ RaptorZ นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็เราเคยมารอบนึงแล้วนะครับ เป็นแนว After นะ ส่วนโปรโมชั่นนะครับก็จะมานี้เลยนะ ผมมาตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ คนก็จะมานี้นะ เดี๋ยวตอนเปิดคลิปเนี่ยคนจะน้อยหน่อยนะครับผม แล้วก็ นี่มีของครับด้วย ก็คือประมาณนี้ของครับ กลก็จะแรงมาก ผมเพิ่งมาดูที่หลังว่ากลแม่งโคตรแรง <laughs> ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแต่สไลด์นะครับ แต่กลนี้โคตรพ่อคุณแม่แรงเลยนะ แล้วก็มีพวก 10K แล้วก็เป็น เซตคราฟโหดประมาณนี้ เอาไปฟาร์มกันได้ เดี๋ยวรับชมคลิปกัน let's go ผมเห็นเขาเล่นเดอะเซตไอ้นี่กันนะครับ เซตอะไรนะ เซตแชร์เนี่ย เขาเรียกว่าปั๊มวัดปั๊มวัด เขาเรียกแบบปั๊มวัดนะครับ สุดหล่อ โหถึงยังวะ แตก มาดิเฮ้ย เซตนี้ก็มันนะ บอกให้ เนี่ยมันเหมือนกัน เนี่ยมันเหมือนกัน เซตเนี้ยอุ้ย แล้วคุณลากแบบทุกเม็ด แบบเรื่องกลไว้ใจผม อย่างเงี้ย กลแนวถึกอะ ก่อนเหล็กไว้ก่อน <laughs> ไหนใครขึ้นมาอีกไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่มกว่า เอ้ย 4 ทุ่มกว่า โทษที โทษที ก็พอมีคนอยู่นะ ผมเห็นอยู่1-1ด้วยอะแต่ขอ เล่น safe zone ก่อนนะครับ เอาไปรีวิวกันก่อนนะ ว่า เป็นยังไงเนี่ยนะเขาก็ ไม่รู้ว่า 30K เซตเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ มาดูเข้ามาดูในกลุ่มได้ ตอนนี้ก็จะเป็นเซตพวกเซตแชร์ ที่ผมเห็นเขาเล่นกัน หรือว่าอาจจะเป็นตอนดึกหรือเปล่า เขาเล่นแค่เซตแชร์ โอ้โห Robux มันตั้งเพื่ออะไรวะ ทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเพื่อน เอ๊ะตาย ไปเลย โอ้โห <laughs> แต่กูไล่แบบไม่พลาด มาดิ <laughs> ไล่แบบไม่พลาด <laughs> โอ้ย เนี่ยเดือดจริงถ้าคนเยอะกว่านี้ เก็บไม่ทัน แต่ผมอยากบวกสไนป์มากกว่าปะ แต่มันก็ได้แค่กลนะครับตอนนี้ คน น่าจะไปนอนเพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียนเด็กน่าจะเรียนนะครับ ให้โอกาสให้โอกาส ให้โอกาส ให้โอกาสสวยเพื่อน วัดได้ยัง โอเค ถือว่าได้วัด อ้าวลูกจะหนีพ่อทำไมเนี่ย โอ้ยโกลเด้นมาโกลเด้นเซตอะไรวะ น่าจะเป็นเซตเก่าปะผมเคยมาอยู่ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะถึกหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูกันขอซื้อช้อปปิ้งแป๊บ รู้เรื่องรู้เรื่อง แต่ผมน่าจะมาไวกว่านี้นะแอดมินน่าจะทักผมไวกว่านี้นะ อยู่ดีเขาก็ให้มาทำผมก็มาทำเลยตอนดึก แบบหัวทุกเม็ด ผมอยู่นี่มาหาผมหน่อย ทุกเมตร ทุกเมตร ลากแบบไม่กลัวใคร ลากแบบไม่กลัวใคร มอนตี้มา ตาย
ขึ้นขึ้นขึ้น
<laughs> โอเคตายอยู่ โอเค ถือว่าไหว มีคนมา อะไรนะอยู่ไหนวะ ไหน <laughs> อ๋ออีกคนไปไหนวะ มาเพื่อน ตายสวย วัดไหม โอ้ย ผมว่าเราจบกันแค่นี้อุ้ยคนมาเจอแล้วผมว่าเราจบกันที่เซตแชร์แล้วกันเนาะโอ้ทุกคนอยู่ดีคนก็เยอะ19คน
เรียกใครน้องเรียกใครน้อง
โอ้ย พอเป็นสไนกูยิงไม่โดนเลย
กูโดนใครยิง
แอร์คุณน้ามาแล้วพี่เป็นตอน
นี่ไงตาย
ใครอะมัม
นั่นแหละแอร์คุณน้าพี่
นี่ไงพอเป็นสไนยิงไม่ค่อยโดนเลยคนนี่กูลากหัวทุกเม็ด มา
ไป
โอ้ย
ดอก
อย่าด่าได้ไหม
น้องจันพี่อยู่โซอยู่อะน้อง
โอ้ย
ไหนมาน้องเซฟพี่หมดแล้ว
ไหนวะ
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
90อยู่นี่พี่90อยู่นี่
ไล่กูทุกเม็ด
อยู่นี่พี่90อยู่นี่พี่มันขึ้นบนแล้วพี่มาหาผม ผมมันที่ผมอะ
โอ้ย โอ้ย ไล่กูทุกเม็ด What the fuck โอ้กูว่าตึกใหญ่ดีกว่าทุกคนไม่ไหววะ ตึกใหญ่ดีกว่า
แอร์คุณน้า
แต่เหมือนจะปั๊มยาไม่ค่อยติดด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมาโครขอ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแล้วกันเนาะ ขอเปลี่ยนมาโคร สักครู่ได้ไหม
กูรับกูเข้าแผน
เฮ้ยอะไรมันถึกยังอ่ะ รู้ว่ามันโคตรถึกเลยตอนแรก แต่ผมว่าเล่นกลนี่น่าจะมันกว่านะดูจากทรงพัฒนาไต เฮ้ยหมื่นนี่ว่า ใช่ป่ะ
อยู่ไหนวะ 90แบบเข้ม
30,000 เฮ้ยผมขอเปลี่ยนมาโครแป๊บมาเปลี่ยนมาโครก็ต้องเปลี่ยนเซตด้วยนะครับสุดหล่อ อุ้ยพ่อมึง
เฮ้ยพี่มาแย่กันไม่ได้ ใช่ไหม
ตายซะ
สามมันเท่
ไอ้เช่นนั่นโคตรแรงอ่ะไอ้อะไรวะคนเนี่ยคนนี่แรงเลยโอ้โห
เริ่มมา เฮ้ย
โอ้โห
มึงรีบไปเลยเพื่อน
คนโคตรแรง
เนี่ยใช่ไหมตัวเอ็นอ่ะ
นี่ก็โคตรรัว
ใช่ป่ะ INI อ่ะ ฮัลโหล อ๋อมันสาหร่ายตัวนี่ว่าอยู่อ๋อพี่ดาวเพื่อน
สวยเอานั่นแหละเพื่อนสวย
อะไร สามที่รับ มีพี่
มีดแรงปะวะทุกคน
ยิงมันนี่จะไปยิงกูทำไม
มึงยิงกูทำไมล่ะ
ให้ยิงกูวะ
เฮ้ย มองไม่เห็นเพื่อนตามนั้นเลย
อ่ะ แต่พี่เล่นข้างนอกอยู่กล้องมองไม่เห็น
ไม่รู้จักยิงอะไรไม่
โอเค
ยิงที่ 30K อ่ะเออกูอ่ะไม่ใช่
อยู่ไหน
30K นะ
โอ้
เพื่อนกู
โอ้ โอ้
มันหายใจไม่ทั่ว
อะไรเนี่ยมึงถึกจังวะ โอ้โคตรนัวโคตรนัว ผมต้องไปเอาช็อตเท่าไหร่ละ
แต่งแล้ว
โอ้แต่กลแม่งไอ้เหี้ยแรงจริงทุกคนผมอยากเล่นกลบ้างอ่ะ เอามาจากไหนวะ ถ้ากลนั้นน่าจะได้ลากอยู่นะครับ ไปหาซะ
ไม่หมื่นพุ่งมาข้างบน
อยู่ไหนวะกล
ที่เล่นคนเดียวผมมาพี่ทักมา
80K หาย
เออวะเอ้าพี่มีตี้แล้ว ไม่มี ตี้เหรอ
ผมต้องรับตี้อ่ะ รับตี้ก่อนแล้ว
เออทำไงถึงจะเปิดได้ตัวแบบพี่วะ
พี่ดี
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ดีหน้าปะ
โอ้ยแรงจังวะ
ยิงก้นหมูกบ
แรงจริงแรงจริงแรงจริง
ปรับล็อกโคตรไวอ่ะยิงไม่โดน มันดีอ่ะ
มารอมึงละมา
เฮ้ยเรียก 30K มา
ผมปรับโคตรช้า
มา
ไม่รู้ทำไงมันยิงโดนเรา
โอ้โห
โอ้โห
แต่กลแรงกว่าเยอะเลยผมว่า อ้าวนี่เพื่อนปะเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนเหรอ เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เพื่อน เพื่อนนะเพื่อน
เอาอะไรไม่ไหวอ่ะพี่ เราไปแทงตัวผมอ่ะ เฮ้ยพี่หัวแคนออกหัวแคนออกชั้นหนึ่งไปชั้นสองอ่ะ
โอ้
หัวแคนออกหัวแคนออก
กลแรงจริง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
หัว กูนี่เจ็บ
โอ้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  โอ้ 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 อ๋อโอเคเพื่อนแตกเหรอ
เลย
อ๋อ อ๋อ เหนื่อยวะ <laughs> เอาขึ้นก่อนแล้วกัน เอ้าไปกดอะไรอ่ะ โอ้ทุกคน what the fuck เลยอ่ะ ขอโทษนะเพื่อน
จะตายจะตาย
โอ้กูตก โอ้ยแต่นัวจริงทุกคนนัวมากนัวมาก ขอโดดไปก่อนนะครับเดี๋ยวฟังเพื่อนเอ้ยมีเพื่อนอยู่ เพื่อนมาเร็ว
ขายเบอร์30K ครับขายเบอร์30K
เท่าไหร่
เพื่อนกูไปไหนวะ
เบอร์3K ครับ25ครับ
เพื่อนมาแล้ว
25 นี่ของ
เราให้มันโดดมาแล้วกันทุกคน สับปั๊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 บเลย
ครับเบอร์ 3K ครับ 25
แถมมีดไหม
อะ
ไม่มีเลยครับเรื่องหัวตัวครับ ให้มันที่ตาม ให้มันที่ตามไปรอบ
อันนี้
กดแรงมากกูเองเพื่อน
ตายตาย
โอ้ โห
ของหมดครับของหมดครับ
ฮัลโหลใช่ครับ
อยากเล่นกลน่ะ
แต่ตี้กูดิน้อง
เฮ้ยผมมีที่แล้วพี่
โอ้ตี้กูเพราะว่า
ผมจะพูด ผมเล่นสองคน
มาหัวทีเลยตัวดูแล
เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวใช่ปะ
เห็น ใช่ไหม โดน
เฮ้ยเคแตก
เรียกเพื่อนตาย ไอ้ใครเก็บอะไรได้บ้างอ่ะ
ไอ้ยี่กูโดนมีด
โอ้30k แตกผมไม่แต่กลไม่ได้เก็บเลยเพื่อนผมดูได้ไม่ได้เก็บเลยไม่ได้เก็บ
เก็บอะไรได้ไหมอ่ะ
ตัว
ผมไม่ได้เก็บเลยดูดิ
ดูหนึ่ง
ไม่ได้
มีหรือเปล่าถูกไปก่อน
อ้าวจะวัดเหรอสุดรอ
กูไม่รู้
ได้เลย
ครับมีเกี่ยว
ได้เลยได้ตามคำบัญชา
ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้ว คือมันโลมันไม่มี
เฮ้ย เฮีย
ก็ถูก ก็ถูก
เอาว่ะ
เฮ้ยมัน
เอ้า ไปลุมเขาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแก้เนี่ยเดี๋ยวแก้
ไปลุมเขาทำไมนายโอ้โห กว่าจะ1-1ซะหน่อย What the fuck โอ้ไปลุมเขาเฉย <laughs> แล้วกูก็ยิงต่อเลย เดี๋ยวเรามา1-1ปิดท้ายนะครับทุกคน มา ถ้าไหวก็ไหวนะครับ โอ้ยคมยังวะ What the fuck โอ้ แตก <laughs> ทุกเม็ด มีทุกเม็ด <laughs> ก็ตุ๊ดใส่เขาอีกแล้วเราอยากวัดสักตาวอ่ะไม่รู้เขาจะต่อไหมถ้าเราวัดเขาจะต่อแถมนะทุกคน ตอนนี้ไม่เอามีดมานะครับก็วัดไปเลยนะครับแตกก็คือแตกนะเราก็มาไวไปไวโอเคไหมทุกคน เราจะมีสะบัดบ้างแต่เราจะวัดไปก่อนนะครับโอเคเนาะ จะได้ คนจะได้อยาก โอเค ถ้าวัดปุ๊บกูยิงไม่โดนเลย โอ้ยิงไม่โดนเลย โอเค ก็วัดให้แล้วนะทุกคน <laughs> ประมาณนี้แล้วกัน ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับก็จะมีคลิปอะไรต่อไปนะ ไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้า อาจจะเป็นฟรีแลนซ์นะ ไม่ก็อาจจะเป็นอีกคลิปแล้วค่อยฟรีแลนซ์นะครับ ใครที่รอติดตามฟรีแลนซ์ก็ ไว้วันเสาร์นะครับ ผมไปทำอีกรอบหนึ่งนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย